ดูดิจาน เหรอ มันก็ไม่พิ้วดิ
สวัสดีนะครับ
ก็จะย่ำนาครับ เราก็แค่เป็นผู้นั่งนะครับ
อ่ะวันนี้ทำงานจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เออ ลองดูการทำงานแบบเต็มระบบนะครับทุกคลิป คลิปที่ผ่านมาคือไร้สาระมากนะครับ มาดูคลิปแบบทำงานจริงๆ ผ่านไม่ผ่านดูเอาเองนะครับการลดราคา เดี๋ยวนี้เห็นบอกว่าแกจะทำใหม่หมดเป็นโครงใหม่เนาะ เห็นบอกว่าจะเปิดราคาไว้ประมาณแสนหกนะครับ อ่ะดูเอาเองนะ เราจะมีดันดินนะครับแล้วก็มีลากขุบ นี่นะ สุดยอด เฮ้ย นี่ดันดินได้อีก สุดยอดอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยวนดูดิ ผิวมากอ่ะดูดิ ใน เนี่ยดูดิโอ้โหทั้งดันทั้ง สุดยอดอะ ทั้งดันทั้งย่ำอะดูดิแล้วเลี้ยวแบบฟืดฟาดมาก เฟี้ยวอะดูดิ แบบสบายสบายแล้วไม่ต้องออกแรงนะครับ เนี่ยคือแค่นิ้วปลายนิ้วสัมผัสเหมือนรถเกี่ยวเลยนะดูดิ นี่นะครับนะ นะ นะ <laughs> เอ็ก <laughs> เออสุดยอดเลยท่านผู้ชม ผมว่าโอเคแล้วนะสำหรับคนที่ว่าแบบซื้อไปแบบใช้งานจริงๆนะครับ คือไม่ ไม่ต้องพูดปาดเหมือนวัยรุ่นน่ะ แบบนี้คือมีร่ม นี่นะ เราดันเลนได้นะครับ โอเค โอ้ ไว้ให้ลงดูอันนี้หน่อยอันนี้ยังไม่ได้ย่ำอันนี้คือย่ำแกย่ำจนเละแล้ว อันนี้นะ แล้วลองดูอันใหม่โอ้ย โอ้ยดูดิ โอ้ยังเละอ่ะท่านผู้ชม น่ะ ผมนึกว่าแต่แกย่ำบ่อยแล้วมันอันนั้น เอ้ย <laughs> เอ็กลงไม่ได้ละ เอ้ย เอา เอ้ยโอ้สุดยอด เฮ้ยเอ็ก เอ็กเอ็ก เอ็กลงไม่ได้แล้ว เออ เออ นี่ นี่ เวลาเก็บมุมนะครับนี่เก็บมุมก็คือ ข้ามไปอีกอันหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ารถไถไม่ได้ <laughs> โอ้สุดยอดท่านผู้ชม เฟี้ยวฟืดปาด <laughs> ไปโอเคเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ